สวัสดีครับสวัสดีวัยรุ่น Genshin ทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับตัวละครสการามุสที่จะเข้ามาในเกม เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมาสรุปทั้งตัวละครสการามุสและตู้สการามุสเลยนะครับผมสั้นๆ อันดับแรกนะครับขอเริ่มที่สรุปสการามุสนะครับสการามุสเป็น main ดี พี เอส ธาตุลมนะครับสามารถทำ damage ได้จากการโจมตีปกตินะครับ skill ธาตุเป็น buff ตัวเองแล้วก็บินขึ้นไปบนฟ้า ก่อนที่มันจะบินนะครับมันจะดูดซับธาตุเข้าไปหนึ่งธาตุเนาะถ้าดูดธาตุไฟนะครับจะได้พลังโจมตีเพิ่ม ดูดธาตุน้ำแข็งได้ crit rate เพิ่ม ดูดธาตุสายฟ้าจะฟื้นฟูพลังงานธาตุเมื่อตี และดูดธาตุน้ำเนี่ยจะทำให้ระยะเวลาในการบินเนี่ยอยู่นานขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน ulti นะครับเป็น skill burst ปิดท้ายนะครับใช้พลังงานธาตุ หกสิบ damage รวมนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เลเวล สิบ นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ skill โดยคร่าวๆ อย่างที่รู้กันว่า main ดี พี เอส เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องยืนอยู่บนสนามเพื่อทำ damage หลักให้ทีม เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเปิดระบุเนี่ยคุณจะได้เห็นทุกท่วงท่าไม่ว่าจะเป็น skill ธาตุหรือ ulti เลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่อวยมากๆนะ มากันที่พรสวรรค์นะครับสการามุสเป็นตัวละครที่ต้องอัพพรสวรรค์หนึ่ง สอง ให้เต็มนะครับคือ skill ธาตุกับโจมตีปกตินะฮะส่วน ulti นะครับไว้ skill ธาตุกับโจมตีปกติเต็มค่อยกลับมาอัพนะครับแต่เบื้องต้นนะครับอัพไว้ เก้าเก้าเก้า ก็โอเคแล้วนะครับถ้าจะลงมงให้ลงที่ หนึ่ง ก่อนแล้วค่อย สอง ตามนะครับผมแต่ถ้าอวยมากๆนะครับลงแม่งมาเลยสามมงนะครับไม่ต้องคิดเยอะ ต่อไปนะครับเรื่อง Artifact แน่นอนว่า Best in Slot เนี่ยมันคือ flag ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอยู่แล้วนะครับฟาร์มกันอ้วกแตกอีกเช่นเคยนั่นแหละนะฮะส่วนเซตที่ใช้ได้อีก สอง เซตที่ผมมองว่าโอเคอ่ะหนึ่งเลยนะครับสี่ลมครับสี่ลมเนี่ยจะทำให้ damage ของเพื่อนในทีมแรงขึ้นนะครับอีกเซตหนึ่งเลยคือเซตชิเมนาวะที่จะทำให้การโจมตีปกติและชาร์จโจมตีแรงขึ้นนะครับแต่แลกมาด้วยพลังงานธาตุเนาะต่อไปครับ flag สามช่องหลังนะครับลามุสเนี่ยน่าจะมีอยู่แบบเดียวเลย นั่นก็คือ เอ ที เค โบลม แล้วก็ crit rate หรือ crit dam ตามสถานการณ์นะครับส่วนออฟรองนะครับให้หา crit rate crit dam และ เอ ที เค นะครับมีชำนาญธาตุหรือฟื้นฟูติดไม่แย่นะครับชำนาญธาตุเนี่ยจะทำให้ damage ของการกระจายแรงขึ้น ซึ่งธาตุลมเนี่ยเวลามันกระจายแล้วเนี่ยมันกระจายเป็น เอ โอ อี เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ชำนาญธาตุเพิ่มเนี่ยทำให้ damage เอ โอ อี ของเราเพิ่มนั่นเอง แต่มันต้องกระจายธาตุได้นะ อาวุธครับ Best in Slot ของลามุสเนี่ยอาวุธประจำตัวแน่นอนนะครับแต่มันจะมีอีกอาวุธหนึ่งที่ผมมองว่าใช้ได้ดีมากๆ นั่นก็คืออาวุธ บี พี นะครับอาวุธ บี พี เนี่ยเป็นอาวุธที่ลามุสใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับส่วน ห้า ดาวชิ้นอื่นๆนะครับ Skyward ได้นะครับ Memory of Dust ได้ก็ต่อเมื่อมีโล่นะครับ Lost Prayer เป็นอาวุธที่เหมาะกับ Main ดี พี เอส อยู่แล้วนะครับข้อเสียของ Lost Prayer คือต้องรอ stack เต็มอีกนิดหน่อยนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับอันที่แนะนำส่วนคนที่ไม่มีอันที่แนะนำมาข้างต้นจริงๆเนี่ยให้เน้นว่าใส่อาวุธที่เป็นออฟ crit rate หรือ crit damage เพื่อให้มันทำ stat ง่ายจะดีกว่านะครับต่อไปนะครับเรื่องทีมสการามุสเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นกับ sup ได้หลายตัวมากนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้มีในทีมมากๆเลยคือตัวโล่ครับถ้าไม่มีเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับเพราะว่าเวลาสการามุสมัน dash เนี่ยมันจะมี damage เสริมเพิ่มเติมออกมานะครับคุณแค่ต้อง dash ให้แม่นๆแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าพอมีโล่แล้วเนี่ยมันสะดวกสบายกว่านั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเวลาลามุสมันบินอยู่นะครับแล้วมันโดนอะไรก็ตามตีกระเด็นเนี่ย มันจะกระเด็นมาเลยนะครับ มันไม่มีการกระแทกนะครับ แต่มันจะไม่ตกจากสถานะลอยฟ้าเนาะ มันจะกระเด็นแล้วมันก็จะเสียเวลาในการทำ damage ไป เพราะฉะนั้นการมีโล่เนี่ยช่วย save สการามุสค่อนข้างเยอะนะครับ อีกทั้งยังช่วยให้ทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วย ส่วน sup ตัวอื่นนะครับ sup ที่ทำ damage เมื่อโจมตีปกติแล้วเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับซิงชิวเย่หลานได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็น sup ที่ไม่ต้องทำอะไรมันก็ทำ damage ของมันเองไปได้นะครับ เช่นเซียงหลิง ยาเอะ แล้วก็ฟิชนะครับเป็นต้นนะครับ พวกนี้ได้หมดเลยเช่นกัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นทีมอวยละมุดแบบขั้นสุดยอดนะครับ เรียกได้ว่าซิมจัดๆ จะประกอบไปด้วยนะครับละมุดฟารุซาน แล้วก็หยุนจินนะครับ อีกตัวนึงเนี่ยถ้าจะเอา damage แบบจังหนักเลยเนี่ยให้ใส่เป็นเบนเน็ตแต่ว่าถ้าจะเอาเล่น safe เนี่ยให้ใส่เป็นจงลี่ ถ้าใส่เป็นจงลี่นะครับมันจะได้เป็น สอง หินทำให้ damage ทีมเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ ส่วนทีมอื่นๆนะครับเทเซอร์นะครับฟิตซิงชิวได้ละเหยนะครับซิงชิวเซียงหลิงได้ ประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะมีอีกหลายๆทีมเลยนะครับที่สการามุสลงได้เนี่ยสรุปจุดเด่นของสการามุสเลยจริงๆแล้วเนี่ยคืออะไรผมบอกแบบเต็มปากเลยนะครับว่าจุดเด่นของสการามุสเนี่ยคือการบิน และไม่ใช่โจ๊กนะครับการบินของสการามุสเนี่ยมันทำให้สำรวจง่ายขึ้นอีกทั้ง monster ที่มันตีระยะใกล้เนี่ยมันจะตีสการามุสไม่โดนด้วยนะครับเพราะลามุสมันบินอยู่ ซึ่งมันต่างจาก main ดี พี เอส ตัวอื่นตรงที่ตัวอื่นเนี่ยมันจะ buff ตัวเองเฉยๆนะครับแต่สการามุสเนี่ยมันช่วยในการหลบมอนที่ตีระยะใกล้ด้วยนะฮะสุดท้ายเลยนะครับคือมันเท่เอาเป็นว่าใครที่ตั้งใจจะเปิดสการามุสนะครับขอให้ไม่หลุด rate ละกันนะครับส่วนใครที่กำลังรอพี่แต้มอยู่เนี่ยพรุ่งนี้เรารู้กันนะครับว่าหมีจะปล่อย Official ตัวละครตัวไหนออกมาที่จะเข้าใน patch สามจุดสี่ นะครับต่อไปเป็นตู้ตัวละครสี่ดาวนะครับที่จะเข้ามาพร้อมสการามุสนะครับหนึ่งฟารุซาน สอง หยานเฟยครับสาม โกโร่ซึ่งตัวละครที่ combo กับละมุดได้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหนึ่งตัวถ้วนเลยนะครับคือฟารุซานหยานเฟยเนี่ยเป็น main ดี พี เอส เพราะฉะนั้นถ้าเอามาเล่นกับละมุดเนี่ยแย่งกันเล่นแน่นอน ส่วนโกโร่นะครับ buff ทีมหิน buff def ไปกับสการามุดไม่ได้อยู่แล้วเพราะละมุดใช้พลังโจมตีในการทำ damage นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครสี่ดาวทั้งสามตัวง่ายๆเลยคือฟารุซานเนี่ยไปกับละมุดได้ดีที่สุดแล้วนะครับส่วนหยานเฟยเนี่ยเอามาก็ไม่ได้ใช้นะครับมันจะแย่งกันเล่นกับละมุดส่วนโกโร่เนี่ยใครที่เปิดอิโต้ขอให้ได้เยอะๆแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์สรุปตัวละครสการามุดและตู้นะครับใครที่จะเปิดก็ขอให้ไม่หลุด rate ได้ภายใน สิบถึงยี่สิบ roll แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายครับ